สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านปากพลหมู่ที่ 9 ตำบล นาปะขอ อำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงเราจะมาดูกลุ่มไข่เค็มสมุนไพรรสต้มยำรสชาติมันเป็นยังไงช่วยเล่าให้หน่อยสวัสดีครับ
ค่ะรสชาติก็จะมีกลิ่นออกเป็นสมุนไพรค่ะ มีตะไคร้ มะนาว แล้วก็ กระเทียม ใบมะกรูด ค่ะ พริกขี้หนู
มา
ค่ะ คือเครื่องต้มยำทั้งหมด
มันจะอยู่ในไข่ใบเดียวกัน
ค่ะ
สุดยอด เดี๋ยวชิมดูนะเดี๋ยวชิมดูท่านเดี๋ยวชิมดู สมมติว่าเราขายยังไงครับเนี่ย
3 ลูก 20 ค่ะ
3 ลูก 20ไม่แพงเนาะไม่แพงมากแล้วเป็ดเลี้ยงเองไหม
ไม่ค่ะ
ซื้อไข่มา
รับมา ค่ะ
อ๋อแล้วต่อไปน่าจะขายดีแล้วก็สนับสนุนให้เขาเลี้ยงเป็ดด้วยเนาะ
ค่ะ
<laughs> มันจะได้เป็นการต่อยอดไข่เค็มนะครับ อันนี้กลุ่มน้ำพริกใบทำมังสวัสดีครับ ช่วยแนะนำใบทำมังหน่อย นี่ครก ตำใบทำมัง นี่คือใบทำมังแห้งเอามาตากแห้ง
ค่ะใบทำมังค่ะ
ใช่แล้วก็มีพวกผสมเนี่ยแหละน้ำพริกธรรมดาธรรมดาเนาะเอา
ค่ะ อ่า
ค่ะ
มาคั่วให้มันหอมๆก่อน
อ่า
แล้วก็มาตำ
ก็เหมือนใช่เหมือนน้ำพริกธรรมดามี
มี
ใช่ใช่
พริกกระเทียม
มีกุ้งแห้ง
ก็ตำแล้วก็มีใส่กุ้ง
เนี่ย ใช่
ใบทำมังกุ้ง
กุ้งใบทำมังโอเคแล้วใบทำมังหาได้จากไหน
มีกุ้งด้วยค่ะ
ในหมู่บ้าน
ซื้อ ในหมู่บ้านปลูกนะใช่ครับ รสชาติเหมือนแมงดา
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะแมงดาตัวมันเขาแพงเนาะตอนนี้เนาะถ้าเราตำใบตำมังเนี้ย
ตัว 30ช่วงนี้
ใช่ตัวมันแพงมากแล้วก็หาไม่ได้แล้วในอยู่ก่อนนี้เราจับในทุ่งนา
จับในทุ่งนา
เดี๋ยวนี้ไม่มีต้องเลี้ยงแล้วไม่รู้มาจากไหนแต่แมงดาทะเลบางทีมันก็บินมาก็เขาใช้ตาข่ายจับแล้วตอนหลังเขาไม่มีแล้วตอนก็ใช้ทำมังแทนมันเป็นสมุนไพรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เป็นสมุนไพรเก็บได้นานด้วยนะครับคลุกข้าวอร่อย
ค่ะ
น้ำลายไหลเลย แล้วก็มีกะปิ
ค่ะ
แล้วเราเก็บได้นานแค่ไหนเดี๋ยวถามนิดหนึ่ง
เก็บได้กี่วัน
ประมาณ ถ้าไม่ใส่ตู้เย็นก็ประมาณ1
อาทิตย์หนึ่งได้ไหม
อาทิตย์ถ้าใส่ตู้เย็นก็
จ้า ยาวหน่อยเนาะโอเคขอบคุณครับต่อไปอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของพัทลุงที่เราดังมานานเหมือนกันข้าวหลามนะครับ
ได้เยอะ
เวลาเรามีงานอะไรๆนี้ก็จะมีข้าวหลามแต่ปัจจุบันนี้ข้าวหลามก็หากินยากมากเนาะข้าวหลามนี้หลามที่ไหนครับ แม่ค้าครับ
ล้ำที่บ้าน
หลามที่บ้านนี่เนาะ
ค่ะ
แล้วตึงปกติไม่ได้เอามาโชว์ตรงนี้ก็ยังทำขายอยู่ใช่ไหม
ค่ะทำขาย
ทำขายนี่มัดเท่าไหร่นี้
มัดละร้อยค่ะ
100 เดียว100 เดียวสามบอกสี่บอกมั้งเขาเรียกบอกเนาะ
กระบอก สองมังสี่มังค่ะ ค่ะเรียกกระบอก
ข้าวหลาม อร่อย ข้าวหลามนี่คือข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าว
ข้าวเหนียวค่ะมันมีข้าวเหนียวขาวเหนียวดำเลยค่ะเหนียวใบเตย
อ๋อใช่นี่มีข้าวเหนียวดำไหม
มี
มีขาวดำ
ในกระบอกเดียวกันนั้นสามสีค่ะ
โอ้ข้าวหลามสามสีนี่ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้
มีสีขาวค่ะ มีสีขาวสีดำค่ะ
ใช่เราไม่ได้เอาเน้น
สีเขียวใบเตย
แล้วใส่ใบเตยด้วยมันหอมใบเตยอีกที
ค่ะค่ะ
ข้าวหลามสามสีท่านครับ
ค่ะ
ของปากพล
กระบอกกัน ค่ะ
แล้วมีขายที่ไหนถ้าวันธรรมดา
วันธรรมดาก็ขายที่บ่อนงัว
อ๋อ
งานศพ คือขายตลาดนัดก็นั่ง
เวลาเขา ตลาดนัดที่ไหนตลาดนัด
คือนั่งทุกงานเลย
อ๋อมีงานก็โอเคโอเคน่าจะมีสัญลักษณ์เนาะ
งานบวชงานแต่งมี ค่ะ
ให้เป็นข้าวหลามสามสี
ค่ะ
ใช้แบรนด์เลยแปะ ติดโลโก้เลยข้าวหลามสามสีซึ่งหากินยากมากแต่ก่อนนี้เขาจะแบ่งนะครับบอกหนึ่งก็เป็นข้าวเหนียวบอกหนึ่งเป็นข้าวเจ้า
ค่ะ
ข้าวหลามสามสีคือมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหนียวขาวเหนียวดำแล้วก็เขียวใบเตย
โอเค ใช่ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้อะไรเอ่ยเอา
วุ้นแฟนซีสมุนไพรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เล่าหน่อย
วุ้นสมุนแฟนซีสมุนไพรทำมาจากดอกอัญชันกับเฮโรบอยค่ะ
ครับโอ้ใส่โรยไปด้วยเด็กๆก็น่าจะทานได้
ใส่เฮโรบอยไปค่ะเด็กๆก็ทานได้ ใส่ตู้เย็นจะอร่อยค่ะหอมหวานอร่อย
ใช่ใส่ตู้เย็นให้เย็นไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็แช่เย็นได้ก็โอเคแบบนี้ก็เลยถ้าวันธรรมดามีจำหน่ายที่ไหนครับหากินได้อย่างไร
แช่เย็นไว้เลย ร้านค้าทั่วไปค่ะ
นี่ส่งร้านค้าทั่วไปในละแวกไหน
ส่ง
ละแวก
แถวหมู่บ้านค่ะ
อ๋อเข้าไปหมู่บ้านดูได้ตัวนี้เลยนะ
ค่ะ
ท่านครับถ้าเข้ามาในหมู่บ้านบ้านปากพลหรือบ้านใกล้เคียงก็ดูโลโก้ตัวนี้นะครับ นะครับดูโลโก้นี้ครับเท่าไหร่ครับถามราคาก่อนตอนนี้นะตอนนี้
หนึ่งแก้วละ20 3 แก้ว 50ค่ะ
20ต่อ 3แก้ว60
3 แก้ว50 ค่ะ
3 แก้ว50ลด10 บาทครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคนอกจากเป็นอย่างนี้แล้วจะเป็นเค้กวันเกิด
โอเค ค่ะ เป็นเค้กวันเกิดเป็นเค้กวุ้นแฟนซีค่ะ
สามารถสั่งได้ ใช่ใช่
สั่งได้ตามออเดอร์ได้ค่ะ
ใช่ใช่อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ ครับ ไม่เป็นไรครับมะม่วง
จ้า มะม่วงมะม่วงเบา
มะม่วงมะม่วงเบา
จ้า
มะม่วงเบาเบาคือมันเป็นปีละกี่ครั้งเบาๆเนี่ย
ตอนนี้จะเป็นตลอดปี
เบาภาษาใต้คือมันเป็นเร็วปลูกง่ายใช่ไหม
ใช่ใช่
คำว่าเบาคือว่ามันไม่หนัก <laughs> ใช่เบาเบาคือปลูกแล้วมันกินได้เร็วประมาณถ้าเราปลูกใหม่เนี่ยมันกี่ปีอ่ะจึงได้เป็นลูกอ่ะต้องเรียกมะม่วงเบา
ประมาณ4 ปีค่ะ
4 ปีนี่ยังเบาอยู่นะ
ยังเบาอยู่
<laughs> นะครับแล้วทำเป็นยังไงเป็นมะม่วง
มะม่วงแช่อิ่มกับดองเกลือค่ะ
แช่ ดองเกลือแช่อิ่มนะครับโอเคนะครับนี่
ต้องใช้มะม่วงที่ว่าอ่อนนะคะถ้าว่า
อ่อนคือได้พอดีพอดีมันอ่ะไม่อ่อนเกินไปแล้วก็ไม่แก่เกินไปจริงไหม
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็มีขายทั้งปีไหมมีจำหน่ายทั้งปี
มีทั้งปีค่ะ
มะม่วงทำได้ทั้งปีเลย
ทั้งปี
ครับผมขอบคุณครับ
ได้
อันนี้ก็เป็นหมวก
ค่ะ
ว้าวหมวกอะไรนะอธิบายหน่อย
อันนี้คือหมวกเพ้นเป็นรูปว่าวค่ะ
อ๋อเพราะทีนี้สัญลักษณ์ว่าวแล้วเมื่อกี้เนาะ
นี่คือ ค่ะว่าวไทยจังหวัดพัทลุงค่ะ
นี่ อืม
อันนี้ก็มีค่ะแต่คือยังไม่ได้พิมพ์ลายเนี่ยค่ะ
แบบนี้เอา อ๋อ
ลาย
นี่ผลิตเองหรือว่าเรา
อันนี้เราซื้อมาแบบสำเร็จรูปแล้วค่ะ
ซื้อสำเร็จรูปเราก็มาใส่ตัวนี้ลงไปใช่ไหมให้เป็นรูปว่าวรูปอะไรเนาะ
ค่ะ ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของพัทลุงค่ะค่ะ
ใช่ เป็นเอกลักษณ์เราว่ามีฝีมือใช่
ค่ะ
แล้วนี่อะไร
อันนี้คือเนี่ยค่ะ
อ๋อเรา
อะไร
ปั๊มลงไปมันก็เป็นแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนี่เราไปสั่งทำที่ไหนไหม
อันนี้คือ
โลโก้เป็นบล็อกแล้วก็
ค่ะเป็นบล็อกว่าวค่ะแล้วแต่ว่าวจุฬาว่าวต่างๆค่ะว่าวไฟ
ปั๊มลงไปใช้ นี่ตอนนี้มันมีกี่ชนิด
อันนี้ที่ทำมา
ว่าวมีกี่ชนิดตอนนี้ ไม่แน่ไม่มากชนิดนะ
ค่ะ6-7 ชนิดค่ะที่ทำ
เป็นตัวอย่างก่อนเป็นตัวอย่างก่อนนี่ถ้าเราขายลูกละเท่าไหร่
อันนี้น่าจะ
ประมาณเผื่อนักท่องเที่ยวมาลงเรือเราจะต่อไป
9 บาทค่ะเพราะว่าต้นทุนก็มา
ครับครับครับโอเคจะ
เกือบครึ่งหนึ่งแล้วค่ะต้นทุน
ใช่ใช่โอเคนะเป็นสินค้าเอาต่อไปก็
ค่ะ
ปลาหัวโม่งแดดเดียวหัวโมงหัวโมงชาวประมงโคตรคงลอยกัดหัวชาวหัวโมงติดกัดหัวชาวหัวโมงติดกัดชวนเมียไปนัดอาค่ายปลาหัวโมง เห็นไหมครับท่านโอ้สุดยอด นี่ตากแดดเดียว
ตากแดดเดียว
แดดเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าสองแดดไม่ได้
ไม่ได้ไม่อร่อย
ว้าวถ้าเกิดว่าแดดมันไม่ดีทำยังไงอ่ะ
เก็บใส่ตู้เย็นไว้เลย
แล้วก็มาตากใหม่เลย
ใหม่
อ๋อเป็นสองแดดแล้วทีนี้ <laughs> แต่ถ้าแดดอย่างนี้แดดเดียวเลย
แดดเดียวขายหมดเลยตอนเย็น
หมดเลยหมดเลยหมดเลยขายที่ไหนครับส่วนมาก
อะไรคะขายที่บ้านนี่แหละ
นอกจากปลาหัวโม่งมันจะมีปลาอะไรผสมมาด้วย
มีปลาโสดปลามีหลายปลา
อ๋อใช่
ได้ทั้งนั้น
แต่ว่าปลาหัวโม่งก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ปลาหัวโม่งนี้มันมีได้ทั้งปีใช่ไหม
มีทั้งปีเลย
ไข่ทั้งปีสุดยอดขอบคุณครับท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ